สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ในวันนี้ก็มาพบกับคุณครูน้ำฉัตรมณี ในห้องเรียนออนไลน์ระดับปฐมวัยค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้นะคะ ในหน่วยเรื่องสนุกกับตัวเลขค่ะ และเด็กๆนะคะก็จะได้เรียนรู้สาระอะไรบ้างนะคะ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ที่เด็กๆจะได้เรียนรู้กันนะคะ ก็คือหนึ่งนะคะ นับและแสดงจำนวนค่ะ สอง การรวมสิ่งต่างๆสองกลุ่ม และบอกจำนวนที่เกิดจากการรวมสิ่งต่างๆสองกลุ่มนะคะ สาม การแยกกลุ่มออกจากกลุ่มใหญ่ และบอกจำนวนที่เหลือเมื่อแยกกลุ่มย่อยนะคะ สี่ ค่ะ การเปรียบเทียบจำนวน และห้านะคะ การเรียงลำดับจำนวนนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้นะคะ ในเรื่องการนับและแสดงจำนวนค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ ตัวเลขแรกก็คือเลขหนึ่งนั่นเองค่ะ เลขหนึ่งเราจะแสดงจำนวนด้วยดินสอนะคะ ด้วยจำนวนหนึ่งแท่งนั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อมานะคะก็คือเลขหนึ่งแล้วก็เลขสองค่ะ เลขสองก็มีรถสองคันนะคะ หนึ่ง สอง สองคันนั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อมานะคะ ก็คือเลขสามนั่นเองค่ะ โดยคุณครูน้ำจะมีการแสดงจำนวนด้วยสบู่สามก้อนนั่นเองค่ะ เด็กๆ ต่อมานะคะ เลขสามแล้วก็จะเป็นเลขสี่ โดยจำนวนกล้วยมีอยู่สี่ลูกนั่นเองค่ะ เด็กๆลองนับดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ นั่นเองค่ะ เมื่อกล้วยมีสี่ลูกนะคะ ก็แทนด้วยจำนวนเลขสี่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็คือเลขห้านั่นค่ะ ตุ๊กตาหมีอยู่อยู่ห้าตัวนะคะ อ่า เด็กๆลองนับดูสิคะว่าห้าตัวจริงๆหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อมาค่ะก็คือเลขหกนั่นเองค่ะ โดยเราจะใช้เป็ดแทนจำนวนนะคะ เป็ดมีอยู่หกตัวนะคะ เมื่อมีเป็ดหกตัวเราก็ใช้เลขหกนะคะ เป็นการแสดงตัวเลขนะคะมาค่ะเด็กๆ เด็กๆลองนับกระถางดอกไม้ดูสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ดอกไม้มีทั้งหมดเจ็ดกระถางต้องแสดงตัวเลขเลขคือเลขเจ็ดนั่นเองค่ะเด็กๆต่อไปนะคะก็คือเลขแปดนะคะโดยคุณครูน้ำนะคะเอาเครื่องบินทั้งหมดจำนวนแปดลำนะคะก็คือการแสดงจำนวนก็คือเลขแปดเราก็ต้องมีแปดลำใช่ไหมคะต่อมาค่ะเด็กๆก็คือเลขเก้านั่นเองค่ะเลขเก้านะคะก็มีบัวรดน้ำอยู่เก้าอันนั่นเองค่ะต่อมาค่ะเด็กๆคือเลขสิบนั่นเองค่ะเด็กๆโดยคุณครูน้ำแสดงจำนวนด้วยสิงโตสิบตัวนะคะคือการแสดงจำนวนเท่ากับตัวเลขนั่นเองค่ะต่อมานะคะก็คือเลขสิบเอ็ดโดยกางเกงสิบเอ็ดตัวใช่ไหมคะเด็กๆเราจะแสดงจำนวนและนับตัวเลขแบบนี้นะคะต่อมาก็คือสิบเอ็ดแล้วก็ต้องเป็นสิบสองนั่นเองค่ะสิบสองโดยมีกระเป๋าอยู่สิบสองอันนะคะต่อมาค่ะเด็กๆลองนับจำนวนดูสิคะสับปะรดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสับปะรดมีทั้งหมดสิบสามผลใช่ไหมคะเราต้องแทนด้วยจำนวนเลขสิบสามนั่นเองค่ะต่อมาก็คือเลขสิบสี่เลขสิบสี่ต้องมีตัวผีเสื้อสิบสี่ตัวใช่ไหมคะเท่ากับจำนวนตัวเลขนั่นเองค่ะต่อมาค่ะเด็กๆก็คือสิบห้า สิบห้ามีส้มอยู่สิบห้าผลนั่นเองค่ะสิบห้าแล้วสิบหกมีสตรอเบอรี่อยู่สิบหกผลนั่นเองค่ะต่อมานะคะเด็กๆก็คือสิบเจ็ดมีอมยิ้มอยู่สิบเจ็ดอันนั่นเองค่ะสิบเจ็ดแล้วสิบแปด สิบแปดก็คือน่องไก่มีอยู่กี่อันคะเด็กๆใช่แล้วค่ะมีอยู่สิบแปดอันนะคะต่อมาก็ต้องเป็นสิบเก้านะคะมีคุกกี้อยู่สิบเก้าอันนะคะแล้วก็จะมีสิบเก้าแล้วยี่สิบก็คือชูชิยี่สิบอันนั่นเองค่ะเด็กๆนี่ก็คือการนับเลขหนึ่งถึงยี่สิบและการแสดงจำนวนหนึ่งถึงยี่สิบค่ะเด็กๆเป็นไงบ้างคะเด็กๆเด็กๆสามารถนับและบอกแสดงจำนวนได้ถูกต้องนะคะต่อมาค่ะเด็กๆเราจะมาดูกิจกรรมของเราในวันนี้กันเลยค่ะ กิจกรรมของหนูในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนวงกลมล้อมรอบตัวเลขนะคะ ที่มีจำนวนตรงกับรูปภาพนะคะ โดยด้านซ้ายจะมีรูปภาพนะคะ ให้เด็กๆนับนะคะ และด้านขวาจะมีจำนวนตัวเลขทั้ง สาม ตัวเลขให้เด็กๆนะคะ วงกลมตัวเลขที่ถูกต้องที่ตรงกับจำนวนภาพนั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนชื่อนามสกุลของตนเองให้เรียบร้อยแล้วถ่ายภาพ ชิ้นงานของตนเองลงในอัลบั้มแล้วส่งคุณครูน้ำในไลน์กลุ่มของเรานะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ